เขาอะอยากที่จะเข้ามาทำออนไลน์ แต่หลายคนคือไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับ ปั้นช่องขึ้นมาโอเค มีคนสอนเราแหละว่าเรื่องการปั้นช่องต้องทำอย่างนู้นทำนี้ แต่พอปั้นช่องมาจริงเสร็จแล้วเนี่ย แล้วเราจะขายอะไรต่อเราไม่รู้เลยถูกไหมแล้วก็ทำคลิปไปเรื่อยๆ หรือบางคนเคยเจ็บกับการที่ต้องสต็อกสินค้ามาแล้ว ทุนจม บางคนเนี่ยเคยพูดกับผมว่าถึงขั้นใช้สินค้าจนแทบจะอาบเลย วันนี้สิ่งที่ผมจะถามทุกคนคือมันจะดีกว่าหรือเปล่า ถ้าสิ่งที่คุณมาขาย มันคือสินค้าดิจิตอลมันคือสินค้าที่คุณขายผ่านอากาศ คุณโปรโมทผ่านอากาศ คุณส่งมอบให้ลูกค้าผ่านอากาศ ให้คุณเอาทักษะติดตัวที่ตัวเองมีออกมาสอนคน ถ้าสินค้าที่ผมแนะนำเลย และเป็นสินค้าที่ผมก็ทำมาเอง ก็คือการขายคอร์สเรียนขายโปรแกรมเรียน แต่บางคนจะรู้สึกว่าพี่อยากมาขายโปรแกรมเรียนนะ แต่พี่ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นตัวพี่จริงๆหรือเปล่า พี่ไม่แน่ใจว่าพี่จะชอบสิ่งนี้หรือเปล่า พี่ไม่แน่ใจว่าพี่จะเหมาะกับมันหรือเปล่า พี่ไม่แน่ใจว่าคนอย่างพี่จะสอนมันได้หรือเปล่า วันนี้ผมจะบอกว่าคนอย่างคุณเนี่ยจะสอนได้หรือเปล่า ผมเล่าให้ทุกคนฟังแบบนี้ก่อน คือมันมีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่เขาอะบอกว่าหมู่บ้านนั้นอะมีทองเยอะมาก แล้วคนทั้งหมู่บ้านก็พยายามที่จะไปขุดทอง เพราะทุกคนก็อยากมีเงินถูกไหมครับ ทุกคนก็อยากเป็นเศรษฐี แล้วประเด็นสำคัญคือคนทั้งหมู่บ้านอะแห่กันไปเพื่อที่จะขุดทอง แต่ก่อนที่เขาจะขุดทองเนี่ย เขาจะต้องมีพลั่วก่อนเพื่อขุดทอง คนทั้งหมู่บ้านก็เลยแห่กันไปซื้อพลั่ว แล้วคุณรู้ไหมครับว่าคนกลุ่มแรกสุดที่เป็นเศรษฐีในหมู่บ้านนั้น ไม่ใช่คนขุดทอง แต่เป็นคนที่ขายพลั่ว สิ่งที่ผมจะบอกคุณก็คือว่าวันนี้คุณสามารถที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ คุณสามารถทำอะไรได้มากขึ้นได้ ถ้าคุณขายโอกาสหรือมอบโอกาสบางอย่างให้กับผู้คน และเมื่อไหร่ก็ตามที่สมมุติว่าคุณมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำอาหาร คุณทำอาหารมาทั้งชีวิต คุณเอาความรู้หรือประสบการณ์ทำอาหารตรงนี้มาแบ่งปันให้กับผู้คน คุณสามารถต่อยอดโอกาสของเขาได้ด้วย และในขณะเดียวกันต่อยอดโอกาสของตัวคุณเองก็ได้ วันนี้ถ้าใครก็ตามที่เขามองว่าเฮ้ย การที่มาขายโปรแกรมเรียนขายคอร์สออนไลน์เป็นพวกไลฟ์โค้ชเขาไม่เข้าใจคุณค่าจริง ๆ ว่าในสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยมันคือสิ่งที่เราได้ช่วยเหลือคนนะครับ แต่ประเด็นสำคัญคือหลายคนอาจจะกังวลใช่ไหมว่า ถ้าเรามาขายโปรแกรมเรียนเนี่ยทำยังไงดีถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่แน่ใจว่าเราจะทำได้ไหม อย่างแรกสุดที่ผมจะบอกกับทุกคนนะครับคือ การที่คุณมาทำโปรแกรมเรียนอ่ะมันมีหลายรูปแบบมากๆ สมมุติถ้าคุณถนัดออกหน้ากล้อง คุณพูดหน้ากล้องได้ดี คุณชอบสอนคน คุณมาทำเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ได้เลย คืออัดหน้าคุณแบบนี้แล้วก็พูดเหมือนที่ผมกำลังพูดอยู่ แบบที่สองสมมติว่าคุณเป็นคนที่ชอบเขียนมากกว่า คุณเป็นคนพูดไม่เก่งเลย คุณสามารถเขียนเป็นหนังสืออีบุ๊กได้ หนังสืออีบุ๊กคือเป็นหนังสือที่อ่านในมือถือนะ นี่คือสิ่งที่คุณสามารถทำได้ หรือ 3 ถ้าคุณเป็นคนไม่ชอบเขียน คุณเป็นคนที่พอพูดได้แต่ไม่อยากออกกล้อง คุณสามารถมาทำคอร์สเรียนที่คุณไม่ต้องออกกล้องก็ได้ และคุณคือถ่ายกระดาษหรือถ่ายหน้าจอแล้วก็พูด คุณรู้ไหมว่าในเมืองนอกคนทำแบบนี้เยอะมากนะ คอร์สเรียนออนไลน์ที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนสอนคือใครอ่ะเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าถ้าวันนี้คุณเริ่มมาขายโปรแกรมเรียนเนี่ยคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะทำโปรแกรมเรียนแบบไหนที่มันเหมาะกับตัวตนที่คุณเป็นจริงๆโอเคไหมนี่คือเทคนิคแรกที่ผมจะให้ทุกคนละกันนะครับและอีกอย่างคือหลายคนชอบคิดใช่ไหมครับว่าถ้าสมมติว่าพี่มาเปิดคอร์สออนไลน์เนี่ยพี่จะมาสอนคนมันจะยังไงอะพี่ไม่ใช่สายสอนคุณรู้ไหมผมอะเคยมีโอกาสครั้งหนึ่งครับที่ผมได้ไปช่วยสอนและมีลูกศิษย์คนหนึ่ง เขาอะ เหมือนเขาทำธุรกิจอื่นมาก่อน แล้วเขาก็ถามว่า ถ้าพี่ มาสร้างตัวตนแบบนี้ เพียงระยะเวลาแค่3เดือน6เดือนพี่จะสอนคนได้เลยเหรอเพราะสำหรับเขาเขารู้สึกว่าคำว่าการสอนคนเนี่ยมันดูเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเข้าใจความหมายไหม ถ้าเขาจะมาสอนคนเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาจะต้องแบบมีความรู้เหนือกว่าคนมากๆเขาต้องมีศิลปะการพูดที่มันดีมากๆมันต้องเจ๋งมากๆแน่เลย ซึ่งผมพูดกับทุกคนได้เลยว่าจากประสบการณ์ที่ตัวผมเองทำคอร์สผมมากกว่า10คอร์สนะครับและผมถ่ายทำคอร์สออนไลน์ให้กับเจ้าของธุรกิจหลายคน ล่าสุดที่ผมถ่ายทำคอร์สให้เนี่ยเป็นคอร์สเกี่ยวกับสอนเรื่องกฎแรงดึงดูดนะ ประเด็นสำคัญก็คือว่า ผมจะบอกคุณว่า คุณเคยสอนลูกไหม เคยหลายคนเคยสอนลูกถูกไหมครับเคยบอกลูกว่าต้องทำแบบนั้นแบบนี้คุณเคยสอนการบ้านเพื่อนไหมเคย นั่นแหละคือการสอน มันมีแค่นั้น นั่นคือจุดเริ่มต้นของการสอนแล้วคนทุกคนมีเซนส์ของการที่อยากสอนคนหรืออยากช่วยเหลือคน ให้ดีขึ้นเสมอคุณสังเกตดูสิทำไมคนที่แบบเวลาเป็นพ่อแม่คนเนี่ย ลูกโตมาผมเห็นใช่ไหมครับผมจะเห็นคนที่แบบเพิ่งมีลูกอ่อนเขาชอบสอนลูกเยอะมากหนูใช้ชีวิตต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ พ่อผ่านประสบการณ์แบบนี้มาแม่ผ่านประสบการณ์แบบนี้มาคนทุกคนมีธรรมชาติที่อยากถ่ายทอดประสบการณ์ของเราเสมอ นั่นหมายความว่าแค่คุณมีเชื้อไฟตรงนี้ มันก็เพียงพอแล้วที่ทำให้คุณเติบโตไปได้ และในตอนที่คุณเริ่มต้นคุณไม่จำเป็นต้องสอนเก่งมากก็ได้ เพราะว่า คนไม่ได้ต้องการคนที่เก่งที่สุด คุณฟังนี่ดีนะถ้าคุณจะเป็นโค้ชเป็นครู อย่าเป็นโค้ชที่ยืนอยู่บนยอดเขาแต่คุณต้องเป็นโค้ชที่ยืนอยู่บนยอดเขาแล้วเดินลงมาจูงคนขึ้นไปบนยอดเขาแบบเดียวกับคุณ ความหมายก็คือว่าถ้าวันนี้คุณจะมาสอนคนเนี่ยหัวใจที่สำคัญที่สุดคือการที่คุณพยายามที่จะช่วยเหลือเขาทุกวิถีทางเพื่อให้เขาไปกับคุณได้เพื่อให้เขาเก่งเรื่องอาหารมากขึ้นเพื่อให้เขาเก่งเรื่องอสังหามากขึ้นนึกออกไหมเพื่อให้เขามีความรู้เฉพาะทางด้านการแพทย์มากขึ้นอะไรต่างๆพวกนี้ทั้งหมดเพื่อให้เขาเก่งภาษาจีนมากขึ้นมันได้ทั้งหมดการที่คุณออกมาสอนคน หัวใจที่สำคัญที่สุดคือคุณมีใจที่อยากช่วยเหลือเขาหรือเปล่า ถ้าคุณมีใจอยากจะช่วยเหลือเขาต่อให้บางทีคุณสอนไม่ได้ 100% คนสัมผัสถึงสิ่งนั้นได้ และผมแค่คิดว่าสิ่งนี้มันใช้ได้กับทุกอย่าง ในเมื่อก่อนผมเคยสอนลูกศิษย์คนหนึ่งอะ ผมจำได้เลยผมขอไม่เล่าชื่อแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาก็มีชื่อเสียงในวงการของเขาประมาณหนึ่ง เกี่ยวกับพวกวงการเอเจนซี่วงการโฆษณาแล้วเขามาเรียนกับผมใช่ไหมครับ พอมาเรียนเสร็จปั๊บเนี่ย เขากลับไปเหมือนเขาติดปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ยที่ทำให้เขาทำไม่ได้ซึ่งมันเป็นปัญหาที่ไม่เกี่ยวกับผมเลยคือเป็นปัญหาแบบคนรอบข้างเขานึกออกไหมครับ แล้วผมก็จะทักไปหาเขาบ่อยมากผมก็จะทักไปว่าติดอะไรไหมถ้าเป็นในเรื่องออนไลน์เนี่ยผมช่วยนะครับ1 1 2 3 4เขาก็ปรึกเขาคุยกับผมผมก็แนะนำเขาไปแล้วเขาบอกว่าที่เขาทำไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เขามีปัญหากับ partner มีปัญหากับ คนรอบข้างนั่นนี่นี่อะไรเงี้ยแต่ประเด็นสำคัญเขาก็พิมพ์มาพูดกับผมแบบนี้ว่า พี่จะไม่ลืมเลยว่าน้องคือคนที่ทำให้พี่พูดหน้ากล้องได้แล้วเขาก็พูดกับผมว่า น้องคือคนที่แบบใส่ใจจริงๆซึ่งผมคิดว่าแค่นั้นน่ะมันเพียงพอแล้วถ้าคุณ เริ่มต้นแล้วจะมาสอนคนนะครับนี่คือเทคนิคข้อที่2ที่ผมจะมอบให้กับทุกคน และผมจะบอกทุกคนแบบนี้ว่า ถ้าใครก็ตามที่โอเคคุณมีความมั่นใจในการสอนระดับหนึ่งคุณก็สอน แต่ในความเป็นจริงแล้วคุณรู้ไหมว่า ถ้าคุณสร้างคอร์สเรียน1คอร์ส คุณไม่จำเป็นต้องสอนเอง ทั้งคอร์สก็ได้ นี่คือสิ่งที่ผมอยากบอกทุกคน คุณคิดดูสิ ผมอะคิดเรื่องนี้เลยนะว่า มันจะมีพวกงานสัมมนาธุรกิจนึกออกไหมครับงานสัมมนาที่รวบรวมนักพูดเก่งๆรวบรวมนักธุรกิจแล้วก็จะมีคนจัดงานถูกไหม คนจัดงานเขาก็จะจัดงานขึ้นมาว่าโอเคครับเดี๋ยวจะมีงานสัมมนาธุรกิจนะคุณลองไปดูเต็มไปหมด แล้วก็ค่อยเชิญ speaker นักพูดคนที่หนึ่งคนนี้คนดังคนนี้คนที่สองคนดังคนนี้คนที่สามคนดังคนนี้ แล้วสุดท้ายเขาก็จัดงานมาคนเข้ามาดูเป็นร้อยๆคนเลย คุณเคยคิดไหมว่าเจ้าของงาน ไม่พูดสักประโยคเลย <laughs> คุณเข้าใจความหมายไหมสิ่งที่ผมต้องการจะบอกคุณก็คือว่าวันนี้ถ้าสมมติคุณเป็นคนจัดคอร์สเรียนของคุณขึ้นมาเพื่อที่จะขาย คุณสามารถทำคอร์สเรียนที่คุณไม่ต้องสอนทั้งคอร์สคุณยังทำได้เลย คุณแค่ชวนคนอื่นที่คุณรู้จัก มาช่วยสอนนั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้สอนเก่งขนาดนั้นไม่มั่นใจคุณอาจจะสอนของคุณแค่นิดเดียวแล้วคุณให้คนอื่นมาสอนก็ยังได้ มันมีหนังสือเมืองนอกเล่มหนึ่งเขาใช้วิธีการแบบนี้เลยคือเขาเขียนหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งนะ วิธีการคือคอนเซปต์ของหนังสือมันคือประมาณว่า ถ้าวันนี้คุณล้มธุรกิจคุณพังคุณล้มทุกอย่าง คุณจะสร้างตัวกลับขึ้นมาภายใน30วันคุณจะทำอะไร แล้วคุณรู้ไหมว่าหนังสือเล่มนี้เจ้าของหนังสือไม่เขียนสักบรรทัดเขาไปเชิญโค้ชที่เขารู้จักประมาณ10คนแล้วมาเขียนคนละบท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 แล้วตีพิมพ์จบ เพราะฉะนั้นผมบอกทุกคนได้เลยว่าวันนี้ถ้าใครก็ตามที่มาถามว่าพี่มาทำธุรกิจความรู้ มัน แบบพี่รู้สึกมันยากเกินไปผมแค่จะพยายามทำให้คุณเห็นว่าจริงๆมันมีโอกาสมันมีช่องทางเยอะมากที่คุณสามารถทำได้ในหลากหลายรูปแบบ เนี่ย ขายโปรแกรมเจอตัวนะครับ1เดือน คุณรู้ไหมว่า วันแรกสุดที่พี่เขามาเรียนกับผมนะครับพี่ลาน่าเขาเป็นคนที่น่ารักมากนะแล้วผมเจอเขาแล้วผมรู้สึกว่าผมมันถูกชะตามากๆนะครับเขาเหมือนมาลงเรียนโปรแกรมกับผม ประเด็นสำคัญที่ผมจะบอกคือว่าวันแรกสุดที่เขามาเรียนกับผมอ่ะ เขายังไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเขาจะสอนคนเรื่องอะไรหรือเขาจะสอนคนได้หรือเปล่าเพราะว่าเขาเหมือนกับก่อนหน้าที่เขามาเรียนกับผมเนี่ยเขาก็ทำธุรกิจค้าขายธรรมดาทั่วไปคือไม่ได้เกี่ยวกับการสอนเลยแต่ผมอยากให้ทุกคนไปลองฟังนะครับว่า หลังจากที่เขาเรียนไปแล้วเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเปิดได้ฟัง
เลย
และล่าสุดคือขาย private
3 คน
นี่ทุกคนคิดดูเป็นมือใหม่
ภายใน1 เดือนได้มาถึงวันนี้บอกเลยว่าพี่บอกกับตัวเองเลยว่าเป็นเพราะตัดสินใจเร็ว ตัดสินใจเร็ว บางคนที่แบบรีรอก่อนรอก่อนนะนู่นนี่นั่นรอ
รอให้พร้อม
ทั้ง ใช่
เยอะมากพี่รู้ใช่ไหม คือผมเจอคนรอบข้างเยอะมากรอให้พร้อมก่อนเราต้องรอให้มีสิ่งนั้นก่อนรอให้ลูกเราเข้าโรงเรียนก่อนรอให้หลานเราอย่างนี้ก่อนรอให้ทุกอย่างมันลงตัวก่อน
ทั้ง ค่ะ ใช่ใช่ค่ะครูรู้ไหมว่าตอนที่มาลงบอกเลยว่าทุนก็ไม่มีนะแต่ฉันจะเอาแต่ฉันจะเอาฉันจะเอาเพราะฉันจะต้องเริ่มนะคะรอเมื่อไหร่จะมีทุนพร้อมนั่นไม่มีทางที่จะได้ทำอ่ะพี่ก็เลยต้องขอบคุณตัวเองทุกวันนี้แหละว่าโอ้โห เธอเก่งมากเธอตัดสินใจเด็ดขาดมากเลยตัดสินใจที่จะเอาตั้งแต่วันนั้นเลย
และล่าสุดคือขาย private
3 คน
นี่ทุกคนคิดดูเป็นมือใหม่
ภายใน 1
โอเคคร่าวๆถือว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับที่จะให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างคือผมอยากที่จะบอกทุกคนว่า ในวันแรกสุดแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยทุกคนรู้ไหมว่า คือตัวผมเองอะเรียนภาษามาถูกไหมครับผมเรียนอักษรจุฬามานะก็คือเรียนเกี่ยวกับทางภาษามาแต่ถ้าวันแรกสุดมาถามผมว่าผมคิดว่าผมจะสามารถมาสอนคนได้ไหมอะ ทุกคนเรื่องตลกมันอยู่ตรงนี้ ตั้งแต่ตอนเด็กๆอะ จะมีคนชอบถามผมว่าโตขึ้นอะอยากเป็นอะไร แล้วผมก็จะ ผมไม่เคยเล่าที่ไหนนะ ตั้งแต่ตอนเด็กๆผมจะตอบทุกคนว่าผมเป็นอะไรก็ได้แต่ผมจะไม่เป็นครูเด็ดขาด ตอนที่ผมอยู่มหาลัยเนี่ยมันจะมีโครงการของมหาลัยที่เขาจะให้นักศึกษาไปสอนเด็กดอยเกี่ยวกับสอนภาษาไทยสอนภาษาอังกฤษสอนวิชาสังคมนึกออกไหมครับ และผมไม่เคยสมัครโครงการนั้นไปเลยเพราะผมปฏิญาณกับตัวเองว่าผมจะไม่สอนคนผมไม่อยากเป็นครูเพราะผมรู้สึกว่าการเป็นครูมันดู แบบถ้าสมมติผมเป็นครูภาษาไทยอ่ะเนี่ยอาจารย์ผมมาเคยพูดกับผมว่า เรียนอักษรภาษาไทยมาแล้วก็มาเป็นอาจารย์สอนภาษาไทยไหมแล้วผมก็บอกไม่ครับผมเบื่อ <laughs> คือผมคุณคิดดูสิสมมติผมเป็นอาจารย์อ่ะแล้วผมก็มาแบบว่านักศึกษาอีเหนาเป็นอย่างนี้นะนึกออกไหมคือผมไม่ได้ว่าอะไรใครนะแต่ว่าตัวเราเองไม่อิน ผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะมาสอนคนคุณไปถามได้เลยแบบผมพูดกับคนรอบข้างผมเยอะมากๆแล้ววันนี้ ผมออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องทักษะการทำออนไลน์ต่างๆเกี่ยวกับทักษะการพูดทักษะการเขียน ตัวผมเองก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าผมจะมาทำแต่คุณรู้ไหมว่าจุดแรงบันดาลใจของผมมันมาจากอะไรมันมาจากการที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเรามาทำคอร์สเรียนเนี่ย เราสามารถพูดเรื่องที่เราอยากพูดได้และจริงๆตัวผมอ่ะคือผมรู้ว่าถ้าผมไปสอนในระบบการศึกษาผมไม่ต้องสอนจำกัดเรื่องเข้าใจความหมายไหมว่าแบบสมมติว่าบทเรียนนี้ก็ต้องสอนนักเรียนตามนี้แต่พอเป็นออนไลน์เราเลือกได้หมดเลยวันนี้คุณออกมาทำออนไลน์แม้ว่าตอนแรกสุดคุณจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณจะสอนอะไรดี มันมีตัวเลือกให้คุณเลือกเยอะมาก แล้วคุณแค่ หยิบเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมาเนี่ยแล้วคุณมาสอนได้เลยจากประสบการณ์อะไรบางอย่างของคุณจากชีวิตในบางแง่มุมที่คุณมี เพราะฉะนั้นอย่ารู้สึกว่าตัวเองจะเข้ามาทำคอร์สเรียนออนไลน์ไม่ได้คนส่วนใหญ่อะเวลาที่ผมพูดว่าเฮ้ย คุณสามารถมาทำคอร์สเรียนออนไลน์ได้หลายคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันไกลตัวเขาไป นึกออกไหมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยการมาทำคอร์สเรียนการมาสอนแต่ผมจะบอกคุณว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่คุณจะมาทำคอร์สเรียนของคุณเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องแค่มาเป็นคนสอนนะ ผมพูดเรื่องนี้บ่อยมากและผมต้องการที่ย้ำกับทุกคนว่าสมมติวันนี้คุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์ แล้วคุณให้ความรู้เรื่องการเงินอยู่ คุณสามารถมาทำคอร์สเรียนเรื่องการเงินนั้นอ่ะแล้วขายกับคนได้เลยทั้งที่คุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์ถ้าวันนี้คุณขายของคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจคุณจะเป็นตัวแทนสินค้าหรือคุณจะเป็นฝ่ายขายเป็นใครก็ตามสมมติคุณขายสินค้า คุณขายเพชรเอาง่ายๆสมมติคุณขายเพชรนะ คุณสามารถทำคอร์สสอนวิธีการเลือกเพชรแล้วแถมให้ลูกค้าได้เลย แปลว่ามันสร้างมูลค่าเพิ่มในสินค้าของคุณทันทีแค่คุณมีคอร์สออนไลน์เพิ่มขึ้นมา ไอการทำคอร์สออนไลน์เนี่ยมันอยู่ในวงแคบมากๆนะครับคนที่อยากมาทำคอร์สออนไลน์แบบ ยังมีความเข้าใจคือคนกลุ่มนี้น้อยแต่จริงๆแล้วอ่ะคนหมู่มากอ่ะ ถ้าเขาเห็นว่าเฮ้ยไอคอร์สออนไลน์เนี่ยมันเชื่อมโยงกับเขายังไงจริงๆมันสามารถทำให้ธุรกิจเขาเติบโตในบางแง่มุมขึ้นได้ยังไงและผมบอกคุณได้เลยว่าจริงๆมันมีวิธีการในการต่อยอดอีกเยอะมาก ไอสิ่งที่ผมพูดมาสมมติคุณขายผลิตภัณฑ์ออกกำลังกายเนี่ย คุณสามารถแถมคอร์สออกกำลังกายให้ลูกค้าได้เลยนะ เวลาใครก็ตามที่ถามคือคุณคิดดูสิสมมติคนขายเครื่องออกกำลังกาย แล้วเขาถามว่าพี่จะทำยังไงให้พี่แตกต่างจากคนอื่นทำยังไงดีให้เราแตกต่างทำยังไงให้เราไม่เหมือนคู่แข่งทำยังไงให้เราดีกว่าคู่แข่งเองคิดไม่ออกถูกไหม แต่หนึ่งวิธีการที่มันแบบตรงตัวที่สุดแล้วคุณสามารถทำได้คือทำคอร์สสอนออกกำลังกายแล้วแถม เป็นผมซื้อนะ ผมเคยจะซื้อเมื่อก่อนไอ้บาร์เบลรู้จักบาร์เบลไหมครับที่โหนออกกำลังกาย แล้วเขาบอกว่าโอ้โหถ้าคุณซื้อบาร์เบลที่ออกกำลังกายนะผมแถมคอร์สสอนออกกำลังกาย13ท่าโอ้โหน่าสนใจเลยวะมาเจ้าอื่นไม่ดูนะ <laughs> ดูเจ้านี้คนเดียวนึกออกไหมครับนี่คือสิ่งที่คุณสามารถทำได้เลย ถ้าใครก็ตามที่คิดว่าแล้วถ้าสมมติพี่มาทำคอร์สเนี่ย พี่ไม่แน่ใจว่าพี่จะทำได้หรือเปล่าผมจะบอกว่ามันมีเส้นบางๆของการที่คุณไม่รู้ว่าคุณทำได้ไหมกับการที่คุณไม่รู้วิธีการว่าจะทำยังไงมันทำได้ มันไม่เหมือนกันนะครับ เวลาที่จะมาทำอะไรต่างๆก็ตามเนี่ยคือมือใหม่จะชอบกังวลแบบนี้ว่าเรา ไม่แน่ใจว่าเราทำได้ไหมเพราะเราไม่เห็นกระบวนการว่าทำยังไงมันถึงจะทำได้ผมอธิบายกระบวนการให้ทุกคนฟังนะครับมีคนหนึ่งเคยถามผมเรื่องนี้ด้วยผมอธิบายกระบวนการให้ฟังง่ายๆมันมี2แนวหลักๆคือแนวเปิดเพจกับแนวไม่เปิดเพจ ถ้าแนว สมมติถ้าแนวเปิดเพจก่อนนะ แนวเปิดเพจ ขั้นตอนที่1ที่คุณต้องทำนี่ผมให้ขั้นตอนเลยนะ ขั้นตอนที่1ที่คุณต้องทำคือ ทำคลิปวิดีโอออกมาอาจจะคลิปหรือ2คลิป เพื่อทำให้คนรู้จักคุณและโพสต์ลงไปเพื่อสร้างตัวตนก่อน ขั้นตอนที่1นะ ขั้นตอนที่2คุณประกาศขายคอร์สเรียนของคุณ ขั้นตอนที่3คุณไปนั่งอัดคอร์สเรียน ขั้นตอนที่4คนติดต่อมาเขาโอนแล้วคุณก็ส่งคอร์สเรียนให้เขาจบ กระบวนการมีแค่นี้ในการทำคอร์สนะครับรายละเอียดก็ค่อยว่ากันแต่หัวใจหลักๆมันมีแค่เนี้ย หรืออีกแนวทางหนึ่งถ้าคุณไม่กล้าออกกล้อง ถ้าคุณไม่อยากมาสร้างตัวตน แนวทางนี้คือ คุณทำคอร์สเรียนของคุณขึ้นมาอัดคอร์สเรียนของคุณ นี่คือขั้นตอนที่1นะขั้นตอนที่2คุณไปโพสต์ในเว็บไซต์ ที่เขาให้ฝากคอร์สเรียน จบ คุณเห็นไหม นี่คือผมบอกขั้นตอนให้เลยว่ามันต้องทำยังไง มันมีแค่นี้ ในการที่คุณจะเริ่มต้นเข้ามาทำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครก็ตามที่โอเคอยากสร้างตัวตนอยากให้เป็นที่รู้จักออกกล้องคุณก็ใช้วิธีการแบบแรกที่ผมบอกมี4ขั้นตอนก็ค่อยๆทำไปได้นะครับทีละนิดทีละหน่อย กับแบบที่2ถ้าคุณรู้สึกคุณไม่อยากสร้างตัวตนคุณอยากมีใครก็ตามช่วยคุณขายเลยก็เข้าไปในเว็บไซต์ที่เขาฝากขายอ่ะ ซึ่งถ้าเป็นในคอร์สผมจะสอนนะครับว่าเว็บไซต์ไหนบ้าง แล้วแค่เนี้ยแค่2ขั้นตอนคุณไปทำเว็บแล้วคุณก็โพสต์เข้าไปจบ แต่ถ้าวันนี้ใครก็ตามที่อยากเริ่มต้น ผมมีโปรแกรมที่ชื่อว่าสร้างคอร์สแรกที่เป็นคุณซึ่งจะเรียนผ่านไลฟ์สด3วันติดดูย้อนหลังได้ตลอดไป โปรแกรมนี้ผมจะสอนใครก็ตามที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถ้ามาทำคอร์สเรียนพี่จะเริ่มทำคอร์สแรกเนี่ยเป็นคอร์สอะไรดี พี่ไม่รู้จักตัวเองเลยพี่ไม่รู้ว่าตัวเองมีของอะไรตัวเองมีจุดเด่นอะไรโปรแกรมนี้ผมจะมาดึงของให้คุณและโปรแกรมนี้ไม่ใช่โปรแกรมธรรมดาทั่วไปไม่ใช่แค่โปรแกรมที่ผมมาสอน แต่มันคือโปรแกรมที่ผมจะท้าคุณให้คุณได้เอาจริงเอาจังกับตัวเองสักครั้งถ้าใครสนใจคุณแคปหน้าจอและติดต่อไปที่นี่ และที่สำคัญคือผมสอนคร่าวๆนะครับว่าคุณจะสร้างคอร์สเรียนของคุณเนี่ยมีเนื้อหาอะไรบ้างคุณถ้าใครก็ตามสามารถไปทำเสร็จปุ๊บคุณสามารถมาทำคอร์สเล็กๆของคุณเริ่มต้นได้เลยโปรแกรมนั้นแค่คุณได้ความรู้3วันไปเนี่ย สมมุติถ้าคุณขายคอร์สละ500บาทคุณขายได้3คนเท่าไหร่ 1,500 อันนี้คิดเป็นตัวเลขนะครับ เนี่ยแค่นี้สมมติว่าคุณมีเวลาให้ตัวเอง3เดือนเดือนนึงคุณขายได้แค่1คนก็พอคือคุณรู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่เรียนคอร์สออนไลน์แล้วล้มเหลวเพราะอะไร เพราะมันไม่มีอะไรที่มา challenge หรือท้าทายให้เรารู้สึกว่าเราต้องลุยเราต้องเอาจริงนะและโปรแกรมนี้ผมสร้างขึ้นมาเพื่อจุดนั้น มีใครบ้างที่เคยเรียนคอร์สออนไลน์มาแล้วรู้สึกหมดไฟหรือว่าเคยไปทำไมคนที่ฟังคลิปสอนฟรีผมสอนฟรีเยอะมากทำไมหลายคนถึงยังไม่เริ่มลงมือทำเพราะมันไม่มีไฟ เข้าใจไหมและโปรแกรมนี้ผมให้เนื้อหาและให้ไฟคุณให้คุณเริ่มต้นได้และคุณคิดว่าสิ่งนี้มีมูลค่าเท่าไหร่นะครับถ้าสมมติว่าคุณอยากที่จะ ลองทำอะไรบางอย่างถ้าสมมติวันนี้คุณมาลองทำออนไลน์ถูกไหม แล้วคุณคิดว่าเอ๊ะเราไม่แน่ใจว่าตัวเราเนี่ย จะสามารถทำได้หรือเปล่าผมจะบอกคุณว่าจริงๆแล้วอ่ะโลกนี้ ถ้าคุณจะมาทำคอร์สเรียนนะ มันไม่มีว่าการทำคอร์สเรียนจะเหมาะกับคุณหรือไม่เหมาะแต่มันมีแค่ว่าคุณจะทำยังไงให้มันเหมาะกับคุณ เพราะว่าอะไรคุณรู้ไหมครับ คนส่วนใหญ่จะจำกัดตัวเองด้วยการที่เราเห็นใครคนอื่นสอนคนสไตล์ไหนเขาคิดว่ามันต้องมีสไตล์นั้นแบบเดียว ซึ่งผมจะบอกคุณว่านั่นคือข้อจำกัดที่ทำให้คนคิดว่าถ้าเขามาสอนเขาคงสอนไม่ได้ คุณรู้ไหมผมพูดง่ายๆเหมือนทำไมคนหนึ่งคิดว่าถ้าเขามาพูดหน้ากล้องเขาถึงพูดไม่ได้เพราะเขาอะจำภาพมาจากผู้ประกาศข่าวและเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถพูดให้มันดูเป็นทางการเหมือนผู้ประกาศข่าวแบบนั้นได้ เขาก็เลยคิดว่าเขาทำไม่ได้แต่จริงๆแล้วอะถ้าคุณสร้างคอร์สเรียน ที่มันมาจากประสบการณ์ของคุณมาจากตัวคุณมาจากสไตล์การสอนของคุณยังไงมันก็เป็นคุณอยู่แล้ว เนี่ยผมจะเปิดให้ดูเนี่ยเอาง่ายเหมือนลูกศิษย์ผมคนหนึ่งนะครับที่ผมถ่ายทำคอร์สให้คือ พี่หน่อย นะ เดี๋ยวให้ดูคอร์สนิดนึงอันนี้ให้ดูได้แหละมันเป็นคอร์สที่เขาทำคอร์สสอนฟรีนะ พี่หน่อยก็เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับทำธุรกิจบ้านเช่ามาเป็นแบบ กี่ปี30 ปีได้ซึ่งเขาก็มาทำคอร์สเรียนเกี่ยวกับเรื่อง mindset วิธีคิดต่างๆคุณลองดูนะ อันนี้ถ้าใครอยากไปตามก็ไปตามได้นะครับชื่อเพจครูหน่อยสอนธุรกิจวัยเกษียณ แล้วผมบอกคุณได้เลยว่าอาจจะไม่ต้องฟังเสียงแต่ผมให้คุณดูสีหน้าแววตาต่างๆพี่หน่อยเขาไม่ใช่คนที่พูดเร็วเขาไม่ใช่คนพูดกระโชกโฮกฮากคือเขาเป็นคนพูดนิ่งๆเย็นๆนึกออกไหมครับค่อยๆไปทีละประโยค เนี่ยแล้วเขาก็ค่อยๆอธิบาย
มือใหม่ทำได้เลย เพราะตอนนี้ก็คือ
ให้ดูนิดนึงนะครับ
ทางเพจทางช่อง TikTok Facebook หรือ YouTube หรือว่า
ให้ดูแค่นี้ ประเด็นที่ผมจะบอกทุกคนก็คือว่า เนี่ยเขาเป็นคนที่ คือคนจะติดภาพว่าคนที่พูดสนุกเนี่ยโอ้โหคือคนที่เป็นโค้ชสอนต้องเป็นคนที่แบบทุกคนครับวันนี้ผมจะมาสอนเห็นไหมแต่เนี่ยเขาเป็นสไตล์แบบนี้ เห็นไหมจริงๆมันมีหลากหลายสไตล์มากๆนะครับในสไตล์แบบที่เป็นคุณ ถ้าคุณเป็นคนที่พูดแบบสนุกมันก็จะมีบุคลิกแบบหนึ่งถ้าคุณเป็นคนที่ชอบพูดเล่นมันก็จะมีบุคลิกแบบหนึ่งที่เป็นของคุณถ้าคุณเป็นคนพูดนิ่งๆเย็นๆโอ้ลูกศิษย์ผมมีหลายคนนะครับที่เป็นสไตล์แบบนี้ คุณก็สามารถสอนได้และจะมีคนชอบแบบนี้ เขาจะชอบด้วยจริตอะไรของคุณบางอย่าง เพราะฉะนั้นมันเป็นเอกลักษณ์ของคุณเองที่คนอื่นแทนคุณไม่ได้ และวันนี้คุณแค่เอาเอกลักษณ์นั้นออกมา เวลาที่คุณมาทำคอร์สหรือแม้แต่การที่คุณออกมาพูดหน้ากล้องเอาธรรมชาติเอาเอกลักษณ์ของตัวเองออกมา โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อยากเริ่มต้นนะครับ ไปเริ่มต้นสร้างคอร์สแรกที่เป็นคุณ ถ้าสมมติว่าคุณเรียนไปแล้วถูกไหม แล้วคุณทำอะไรไม่ได้สมมติ อย่างน้อยที่สุดคุณลองคิดดูสิว่า สมมติคุณเรียนวิธีการทำคอร์สกับผมนะ แล้วคุณไม่ได้อะไรเลย <laughs> ซึ่ง ผมสมมุติไปก่อน เพราะบางคนเขาอาจจะคิดว่า นั่นแหละ แต่ผมสมมุติว่าไม่ได้อะไรเลย สิ่งที่คุณจะได้หนึ่งคือ คุณจะได้เรียนรู้ทักษะในการอธิบาย หรือการสอน ซึ่งตัวผมเรียนเกียรตินิยมอักษรจุฬาเอกภาษาไทยมา ผมถนัดเรื่องนี้ คุณจะได้ศาสตร์ในการอธิบายการสอน และคุณเอาไปใช้กับงานเดิมของคุณคุณเอาไปใช้กับธุรกิจเดิมของคุณ เอาไปใช้ในการคุยกับลูกค้า ก็ได้ดีมากยิ่งขึ้น หรือสมมุติว่าไอ้โปรแกรมเนี้ยถ้าคุณเรียนไปแล้วคุณรู้จักตัวเองมากขึ้นว่าตัวเองชอบอะไร ว่าจริงๆแล้วอ่ะในมุมมอง ตัวคุณเองอ่ะมีของอะไรบางอย่าง มันจะดีกว่าหรือเปล่า แล้วคุณสามารถเอาสิ่งนี้ไปใช้ต่อยอดกับอะไรได้หลายอย่างมากๆ คุณรู้ไหมว่าเรื่องนี้สำคัญแค่ไหน ผมจะเล่าให้ฟัง มีพี่คนหนึ่งเขาเป็นโค้ช NLP นะครับ เป็นพี่ที่ผมนับถือมากๆ แล้วก็เป็นเหมือนโค้ชสอนความรักด้วย เป็นโค้ช NLP ด้วย แล้วผมมาเคารพเขามากๆ แล้วก็อินกับเขา แล้วเขาเป็นคนชอบจิตวิทยาด้วย ผมก็เป็นคนชอบจิตวิทยา มีโอกาสที่ตอนแรกผมก็เรียนคอร์สของเขาอย่างนี้นะครับ ปกติ แต่มีวันหนึ่งอ่ะผมได้มีโอกาสไปเจอเขานะเจอกัน แล้วพี่เขาคุยกับผม แล้วก็ เขาเป็นคนที่มีเซนส์ในการมองคน เขาพูดกับผมว่าเควิน น้องอ่ะมีจุดเด่นที่ไม่เหมือนคนอื่นเลยคือ storytelling หรือการเล่าเรื่อง ซึ่ง ตอนที่ผมเรียนอยู่มหาลัยเนี่ยผมก็ประกวดการเขียนเรื่องเล่าเยอะมากครับแล้วก็ประกวดพูดเยอะมากๆแต่ถามว่า เคยมีใครมาพูดกับผมแบบนี้ไหมตรงเพจเลยว่าเฮ้ยจุดเด่นของน้องคือ storytelling หรือการเล่าเรื่องไม่มี แต่คุณรู้ไหมว่าคำพูดคำนั้นอ่ะมันทำให้ผมกลับมาคิดว่าเฮ้ยอันนี้คือจุดเด่นเราเหรอวะ แล้วหลังจากนั้นเวลาที่ผมสอนคนอ่ะผมเล่าเรื่องเยอะขึ้นมากๆแล้วมันทำให้ผมชอบตัวเองมากที่ผมได้รู้สึกว่าผมได้เล่าเรื่องเพราะถ้าผมมาสอนแค่เนื้อหานะแค่มาสอนเนื้อหาว่าทุกคนครับออนไลน์ทำแบบนี้นะวิธีการพูดทำแบบนี้ผมจะเบื่อสุดๆวิธีการคุณกดปุ่มนี้ผมเบื่อมากผมพูดกับทุกคนเลยผมจะเบื่อสุดๆแต่ผมชอบมากๆเวลาที่ผมได้เล่าเรื่องอะไรบางอย่างไปเล่าเรื่องชีวิตประจำวันของผม เล่าเรื่องที่ผมเคยอ่านมาเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ แล้วนั่นแหละคือจุดที่ทำให้ผมรู้สึกว่าพอผมไลฟ์สดพอผมทำคลิปแบบผมสนุกขึ้นมากๆและคำถามที่ผมถามคุณว่าวันนี้ถ้ามีใครบางคนมาชี้ตรงนี้ให้คุณเห็นนะ มันจะมีมูลค่ามากแค่ไหนที่สำคัญมากกว่านั้นคือตัวผมเองเรียนทักษะนี้มาจากพี่คนนี้เลยทักษะในการตั้งคำถามเพื่อขุดของคนนะครับหมายถึงว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่า คนคนนี้มีดีอะไรคือแต่ละคนที่เข้ามาเรียนอ่ะผมจะให้ส่งการบ้านมานะครับแล้วผมจะฟันธงให้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยจุดเด่นของคุณคืออะไรที่ทำให้คุณสามารถไปเริ่มต้นทำคอร์สเรียนของคุณได้หลังจากนั้นหรือถ้าอย่างแย่ที่สุดคุณไม่ทำคอร์สเรียนคุณก็ได้เห็นตัวเองมากยิ่งขึ้น เข้าใจไหมครับ นะนี่คือสิ่งที่ทุกคนจะได้ไปผมพูดกับทุกคนแบบนี้ว่า ในวันแรกสุดที่ผมเข้ามาทำอ่ะ ผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ตอนแรกสุด ผมอ่ะอยากเข้ามาทำออนไลน์ผมสร้างตัวตนใช่ไหมครับแล้วผมมาขายนิยายเป็นเล่มเลยนิยายอีบุ๊กเพราะผมชอบเขียนนิยายผมชอบเขียนเรื่องเล่ามากๆ แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่า ผมรู้สึกมันไปต่อไม่ได้การขายนิยายเนี่ยคือเล่มหนึ่งมันขายได้ไม่เท่าไหร่อะโดยเฉพาะถ้าเราไม่ใช่นักเขียนรางวัลระดับประเทศด้วยนะ <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่หรอก แล้วทีนี้ผมก็ได้มีโอกาสไปเรียน เจอตัวกับ คนคนหนึ่งซึ่งเขาก็ประสบความสำเร็จมากในวงการธุรกิจความรู้ ก็คืออาจารย์บัณฑิต อึ้งรังสี ทุกคนอาจจะรู้จัก แล้วอาจารย์ก็บอกผมว่าน้อง ถ้าน้องขายนิยายอ่ะพี่ว่าไม่ work ให้น้องเอาทักษะเรื่องการพูดการเขียนที่น้องมีเนี่ยมาเปิดเป็นคลาสสอนคนดีกว่า แล้วคุณรู้ไหมว่าตอนแรกสุด ผมคิดกับตัวเองเลยว่าผมไม่ทำ นะครับแต่ผมไม่กล้าพูดนะ <laughs> แต่ผมคิดว่าผมไม่ทำเพราะผมไม่อยากเป็นครูผมไม่อยากเป็นคนสอนและผมรู้สึกว่าตัวผมเนี่ยน่าจะมานั่งสอนใครเขา แต่วันที่ทำให้ผมปลดล็อกเลยคือ วันที่ผมได้ยินอาจารย์สอนว่าจริงๆแล้วการที่คุณมาสอนอ่ะ มันก็แค่คุณมาเล่าอะไรให้คนฟังเฉยๆจากประสบการณ์ของคุณ และเราไม่ได้บอกคนสักหน่อยว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ถูกต้องสำหรับคนทุกคน 100% เราไม่ได้บอกสักหน่อยว่าสิ่งนี้ ทุกคนต้องเชื่อเหมือนเราทั้งหมด และมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเออว่ะในเมื่อจริงๆแล้วเราแค่ออกมาเล่าให้เขาฟังว่าประสบการณ์เราเป็นแบบนี้ มันก็โอเคแล้วนึกออกไหมครับหลายครั้งหลายคนไม่กล้าที่จะมาสอนคนเพราะเขารู้สึกว่า สิ่งที่พี่ทำเนี่ยมันมาจากประสบการณ์พี่เองซึ่งมันอาจจะใช้กับคนอื่นไม่ได้ ผมจะบอกคุณว่าทุกคนก็เป็นแบบนี้ไม่ว่าใครก็ตามคนที่และผมบอกทุกคนได้เลยว่าผมอะ เวลาที่ผมเจอใครก็ตามที่เขาประสบความสำเร็จมากๆเขาเก่งในด้านของเขามากๆเนี่ย เขามักจะพูดคำนี้เสมอว่านี่คือประสบการณ์ของเขา แต่เขาไม่ได้ฟันธงว่าสิ่งที่เขาสอนคุณเนี่ยจะเอาไปใช้ได้ 100% ขนาดนั่นขนาดคนที่เก่งมากๆนะครับผมแบบเรียนกับตัวท็อปในด้านแบบเช่นการยิง ad อะไรเงี้ยแล้วเขาก็มักจะพูดตลอดเวลาว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ยอาจจะ work สำหรับเขาก็ได้นะแต่อาจจะไม่ work สำหรับคุณคุณต้องไปลองซึ่งประเด็นสำคัญที่ผมจะบอกคุณก็คือว่าขนาดคนที่เก่งมากๆอ่ะเขายังพูดแบบนี้เลยและถ้าวันนี้เราเพิ่งมาเริ่มต้นสอนเราก็บอกคนไปสิว่ามันมาจากประสบการณ์ของเรา และมันไม่มีผิดไม่มีถูกไม่มีขาวไม่มีดำครับโลกนี้มันคือเทาๆเพราะฉะนั้นลองดูถ้าใครก็ตามที่อยากเริ่มต้น